สวัสดีครับพี่น้องนะครับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับวันนี้ครับผมเอ็ดภูจอง มี ปลาปิ้งตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวสับหุงก่อน ใส่บักพริกไป เจ็ดหน่วยครับเหมือนโอ้ยข้างขนาด วันนี้ก็สิ ใส่บักพริกจัก หาหกหน่วยพ่อบ่เอาเผ็ดแห้งนะครับเนาะ เผ็ดไรกินยาก <laughs> กินแล้วทรมานที่หลังเพื่อสีเศร้าเพชรไหนนี่คักขนาด นะ ตอนนี้ไงโคโลเคเลนเนี่ยครับพี่น้องยังคัก ตอนนี้แล้วมันก็จะเป็นตะกินขึ้นกันผมว่า พร้อมบ่ อ่ะ เรียบร้อยครับมามาตำกันเลยมัน ฝานแล้วแล้วมา สู่ขบวนการตำนะครับเดี๋ยวตำกระเทียมก่อน ปิ้งปลา วันนี้นะครับนาทีพ่ออยู่ บ่หลายปานใด บู๊บักพริก เห็นว่าบักใหญ่เลย <laughs> เอาหาหน่วยพ่อมานี่ แต่บอลเพชรแห้งนะครับเนาะรอบที่แล้วโอ้กินลำบากครับ อ่ะ มา เฮ้ยมัน ยอด ใส่ปลาแดกก่อนเลยครับเมื่อนั้นเฮ็ดพิสูจน์จังหน่อย ใส่อันนี้ลงไปก่อน ใส่ข้าวหุงลงไปก่อนมันข้นยากมัน อ่ะเบิดพอดี ผสมลูกจ้องกันครับ สองยี่ห้อนี่ผสมกันมันสิพอดีนะสำหรับผมว่า แต่ผู้ใดมีสูตรได้ก็ตามสูตรเจ้าของนะพี่น้องเด้อนี่บอกสูตรกันฟังซื่อๆสูตรเด็ดสูตรเด็ด ขาดบ่ได้ครับ โยโมโตะโยโมโตะ นี่ตอนหนึ่ง พอใส่หลายๆ <laughs> เดี๋ยวสิบ่ได้ตัดผมครับ นะ มาจังหน่อยแล้วเปรี้ยวหวาน เนาะจังหน่อย ก็สิตำแบบสูตรบ้านเฮาอีหลีนั่นบ่ต้องใส่ กระเทียม นะสองหน่วย ใส่ไปเลย มะนาวนะครับ มะนาวก็แพงแพงซุมื้อนี้ แพงบ่พอแถมสิบ่มีขายอีกนำตลาดก็ได้ เปรี้ยวหวานครับเปรี้ยวหวาน อืมอ่ะ โคเล่มึงมัน อื้อหือ อ่ะแดงหน่อย เผ็ดคักบัดนี้ นัว ใส่ลงไปเลย โขกลงพอดี เฮ้ย ผักเขาก็มีครับพี่น้องนี่ วางเลย จัดจานไม่ได้กินด้วย ร้านอาหารเขาเห็ด อุ้ยแดงขนาดบัดนี้ ตายตาย เผ็ดคักขนาดนั้นบัด ว่าสิบ่ตำเผ็ดมื้อใดก็เผ็ดคือเอา อือหือ อืม เอาเลย แซ่บ คักคัก ทำกินเองนี่ มาตรฐานตลอดเลย อืม เสียดายเสียดายพี่น้อง เอาเบิดเอาเบิด อืม มาเด้อมาเด้อบ้านนี้มาเด้อ ของแท้ของแท้บ้านนี้ อ่ะ มามาพี่น้อง อืมเป็นไงครับเป็นตะกินบ่ ปลา น้ำจังหน่อย เสียบคอ ติบข้าวเหนียวโอ้ยเต็มติบเลยแม่หนึ่งให้ ผักบ่ต้องไปเอาไกลนะพี่น้องนี่ มันเป็นบ่อ เลี้ยงหอยเก่านะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่ มันก็ <coughs> มันเยอะหอยจูบมันบ่ ประสบผลสำเร็จปานใดก็เลย เอาเลี้ยงผักแทน ใส่เอาผักบุ้งมาปล่อยไว้ ให้ดินลง เด็ดกินได้เลย สดเลยเนาะ ข้างหลังครับ นี่ผักพายผักกาดจอง เมื่อขึ้นอยากเข้าบ่ต้องไปอ่าไปซื้อหรือว่าไปหากันนะครับ ใส่บ่อไว้เลย อื้อหือ สุดยอด ผักบุ้งเขาสดนี่ก็หวานดีขนาด ว้า แซ่บจนลืมกินปลาเลย อ่ะ ขออนุญาตเปิดปลาด้วยพี่น้องขออนุญาตขออนุญาต เฮ้ย มึง มึงเนื้อพี่น้องมึงเนื้อมัน โอ้โห โอ้รถกระไรครับ รถไถครับช่วงนี้เขาไถให้กัน ฝนลงแล้ว เช้าใดเช้าหน้าเขาก็ ในเวลาปลูกเพาะปลูก พืชผลทางการเกษตร แบบ ข้าวเจียว เจียวกันหอม โอ้แซ่บครับ ขาว สมมติมีผักเนี่ย บอกเลยว่าลำบากนะพี่น้องกินตำหุงให้เป็ด มีผักแก้มให้เนี่ย บ่เผ็ดแห้ง หอมเลย ปลาคำยังไงเนาะ เขาก็ดี ของเขากินนมไป เครื่องลิตร เขาเขากำลังอะไรกินพี่น้องเนี่ย ตื่นตัวแน่นอนมันหยุดเนาะ เชียงเกือบใบแล้ว เฮ้ย อืม ทำยังครับ อืม ยุบต้องสด สาหร่ายสดเลย ปลาสดๆหวานครับ เฮ้ยหอน <laughs> จังหวะหอนจังหวะเผ็ด ใส่กันเลย คนเพราะว่าข้ามยังไงเนี่ยเพื่อนโอ้ กินลำบากพี่น้องข้ามยังไง งานข้าวข้อ อืม เนื้อปลาหวานขนาดนี้ อืม ปลาเผาเองครับ หนังกับเสียบที่ต้น อืมเข้มลงหน่อย <laughs> เขาเกลือ อืม จำ น้ำน้ำนัว ผักบุ้งมันสดครับ เหมือนจะได้ไปรอบหนึ่งเลย อืม สวยเลยฝนตกใส่อยู่หรอกสะอาด <laughs> อ่ะ อืม อืม ย่างกรอบ อืม ยอด อืม ยอดเลยพี่น้องเอ้ย น้องสับกุ้งอีกแล้ว เอาเพิ่นจำหมูหุ้งกินกันชั่วมือครับ อืม เฮ้ยอะไรผักกาดเจียว เนาะ แบบเมียงก็เห็นแบบเมียงลูกฮอเลย อืม อืมเนาะเฮ้ย พันใส่กันมา อืม นุ่มละมุน โอ้ ความเผ็ดบอกว่าพอดีครับมึง บ่เผ็ดแห้ง คือหลอกเผ็ดแล้ว รอบเผ็ดแล้ว จนสิบอกบ่ได้เผ็ดหลาย ครับเนาะ บ่ว่าดอกมื้อนี้อิ่มแล้วครับ เดี๋ยวไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะ มื้อหน้าก็จังว่ากันใหม่ครับผมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจนะครับช่อง เอ็ดภูจองนะครับ เอ็ดภูจอง Channel ทุกช่องทางนะครับของการสื่อสารนะครับขอบคุณครับ